ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะคลิปสองเดียวไปกันที่รวมข่าวกันสักหน่อยหนึ่งค่ะมีเรื่องบางราวอะไรอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นเรื่องเล่าจากภาพ วิเคราะห์จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้พอกลับมานะคะก็ไล่ดูว่าเราพลาดคลาดอะไรไปบ้างเพราะว่าถึงจะเอามือถือไปแต่ดิฉันไม่ค่อยได้เปิดดูเพราะว่าไปบ้านลูก ไปกินข้าวไปเดินเที่ยวไปอะไรกัน ไปเดินริมหาดอะไรกันบ้างโอ้จะเหนื่อยมากเหนื่อยมากไม่ได้เดินไกลๆอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วแล้วก็เมืองเรืออาฟที่ลูกอยู่เดี๋ยวมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างที่จะ มันมันเป็นเหมือนกับเราต้องข้ามเขามาแล้วก็มันก็ไปอยู่ เหมือนกับบนเขาแล้วก็ เทลงทะเลนะคะเป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นเมืองที่อยู่ฝั่งทะเลตอนเหนือถ้าสมมติว่าถ้าจากตรงจุดที่อยู่เนี่ยถ้าว่ายน้ำตรงตัดตรงไปก็จะเป็น ประเทศอังกฤษนะคะอังกฤษอังกฤษ อ่ะก็เลยพอมาได้ดูนะคะก็มีคน <laughs> มีคนส่งนู่นส่งนี่มาก็กดตามคือเข้ามาถึงดิฉันยังไม่ได้ตอบอะไรค่ะแต่เห็น inbox ส่งนั้นส่งนี้มาให้ดู ก็กดลิงก์ตามเข้าไปดูก็เห็นว่าเอ่อฉึกสีเนี่ย คือเกิดมีการแบบ ดิฉันกะอยู่แล้วว่าวัวสองตัวนั้นนะบุญรอดกับบุญเหลือไม่น่าจะอยู่ได้นานหรอกค่ะ มันเดี๋ยวมันเพราะว่ามันเป็นภาระ จะต้องเสียเวลาไปดูแลวัวคนก็เหลือน้อยอยู่แล้วงานก็มีมาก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 ทุกวันเดี๋ยวจะโดนเรียกไปทำอันนู่นอันนี้กระจุกกระจิกคือ สมพรเนี่ยมีโปรเจกต์อะไรจุ๋งจิ๋งจะประดับตกแต่งอะไรตรงนั้นอะไรที่ทำให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติเลยเนี่ยไม่ค่อยมีแทนที่คิดว่าจะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ปลูกอะไรให้มันให้มัน ยืนยงแล้วก็แค่ดูแลรักษาให้มันคงที่ ก็ไม่ค่ะเดี๋ยวก็ไปนั่งร้อยใบตรงนั้นร้อยพวงตรงนี้อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับไอ้ท่อ พี วี ซี เดี๋ยวไม่นานก็จะต้องพังแล้วเอาลง พอมีฝนมีอะไรก็ต้องไปนั่งรื้อถอนออกอีกนะคะอย่าลืมว่าเขาไม่ได้ทำไว้ถาวรก็ใส่เป็นไม้เสียบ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 เอาไว้เอากาวติดเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าไอ้ท่อ พี วี ซี สีขาวอะไรนั่นของเขาอะนะคะพอมีฝนมีลมเดี๋ยวก็จะมีคราบตะไคร่เขียวๆนะคะก็จะมีการรื้ออีกเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ อ คิดว่าวัวสองตัวเนี่ย คือเขาไม่มีทุ่งหญ้า ต้องมีคนไปหาที่ผูกวัว ต้องคอยดูคอยเฝ้าคอยอะไร เขาไม่มีทุ่งหญ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาระนะคะ แต่อย่าลืมว่าจริงๆน่าจะคิดได้ตั้งแต่แรก นี่มาเสียเงิน เอ่อ ทำคอกวัวทำอะไรยังไง แล้วก็เลย อยู่ไม่อยู่ก็ไปเชื่อความฝันนะคะ ป้าไทยบ้านอาจจะแดกเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นอนแล้วฝัน ฝันแบบ ฝันแล้วไม่กล้าบอก ไปบอกอีย่าอาชินะคะ อีย่าอาชิก็รีบมาเพชรทูลบอกว่านี่ก็ฝันอย่างนี้นะ เป็นมีคนนุ่งขาวห่มขาวมาบอก คือวัวได้ให้อยู่ที่นี่ไม่ได้กักขังเขาไม่ได้ วัวไปเลี้ยงที่ไหนเขาก็ต้องกักขัง มันก็ต้องมีคอกค่ะ มันก็ต้องมีคอก คุณก็ปล่อยวัว ก็ได้ ต้องมีคนคอยเลี้ยงคอยดู เอาไปผูก ปรากฏว่า ตกลงตัดสินใจกันแล้ว เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ เอาจะเอาไปให้ลูกสะใภ้ของย่าชีเลี้ยง ก็คือเอาให้ลูกชาย ย่าชีคือบ้านย่าชีได้ไป ได้วัวไปสองตัวแล้วมีลูกติดอยู่ในท้องอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้ลูกติดอยู่ในท้องนี่ขายเขาอนุญาตให้ขายได้นะคะ สองตัวที่ไถมาห้ามไปทำอะไรให้อยู่ไป แต่ไอ้แม่วัวเนี่ยเอาไปผสม เอาไปผสม เอาไปผสม ขายลูกได้ เพราะฉะนั้นใครล่ะคะ สบายบานเบิก ลูกชายย่าชิได้ไป อีเถอะก็บอกตอนแรกว่าจะจับฉลากก็ไม่รู้จะอะไรยังไง ไม่ได้คิดถึงพ่อมึงเลยเนาะ ไม่ได้คิดถึงน้องมึงเลยเนาะ ไอ้ไหลนี่ก็คอยอยู่ อุ๊ย ถ้ากูได้แม่วัวนี่มาท้องอยู่เนี่ย เดี๋ยวกูอย่างน้อยกูก็ขายลูกได้ ก็ได้เพิ่มได้อะไร พ่อก็เพิ่งซื้อวัวเข้ามาใหม่ ก็คงรออยู่ คอกกูก็มีอะไรกูก็มี ทุ่งหญ้ากูก็มี คนเลี้ยงกูก็มีแล้ว ปรากฏว่าพี่สาวชิว ให้ลูกชายย่าอาชิเฉยเลย ไอ้ลูกชายย่าอาชิที่เคยมาแจกของแจกควยหน้าบ้านไอ้ไหล แปลกนะคะ เขาอ้างว่า เออแอนก็ไปถ่ายรูปได้ เออไปดูรอดูได้ว่าวัวยังอยู่ดี เชื่อไหมคะดิฉันว่าขายหมด แล้วสักวันพอคนลืมๆไปก็ ไม่ได้อะไร คือ คือจริงๆ ถ้ามาอ้างอย่างนี้นะคะ ไอ้ไหลมันก็ทำคลิปให้ดูได้ว่าในวัวพี่สาวเอามาให้เลี้ยงเลี้ยงยังอยู่นะ ยังอยู่นะ ไอ้ไหลก็ทำคลิปได้ทุกวัน ตาชาญก็ถ่ายรูปให้ดูได้ ส่งให้ดูได้ คุณมีไลน์มีอะไรกันปรากฏว่ายังไง ไอ้ไหลกับตาชาญเฝ้ารอว่าจะได้วัว โดนไปสองดอกแล้ว ตาชาญยังไม่เข้าใจอีกเหรอคะ ดอกบ้านน็อกดาวน์นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ตัวนี้ดอกวัวอีก อุ้ยกะนู้นกูได้แน่ กูได้แน่ <laughs> ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว จริงๆนะ มันดูไม่สมเหตุผล โดยอ้างว่า เออถ้าให้ ลูกย่าชี้ไปก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไม่ ให้ไอ้ไหลไอ้ไหลมันก็ทำคลิปอยู่ ให้ตาชานั่นยังพ่อยังน้องชาย ทำไมมีอะไรไปอุดหนุนให้แต่คนอื่น แล้ววัวตัวนี้นะ เอฟ ซี ให้เงินมาไปซื้อไปไถมา สร้างคอกก็หมดตังค์ไม่รู้เท่าไหร่ นั่นโน่นนี่ตอนนี้ก็คือ คือทำอะไรเหมือนเด็กเล่นขายของอะ่ะ เหมือนเด็กเล่นขายของจริงๆ คงเหนื่อยดูแลวัวกัน ตอนแรกๆเอาไว้ทำคอนเทนต์ไง อู้ทุกคนมันเช้าก็ไปถ่ายวัว เอาวัวเข้าคอกถ่ายเหมือนเหมือนกัน ตอนนี้แทบจะไม่มีใครได้เห็นเรื่องวัว เพราะอะไรไม่เห่อกันแล้วหมดเห่อแล้ว ทำคอนเทนต์วัวไม่ค่อยได้แล้ว ก็จะไปยกให้ ย่าชิ ย่าชิบอกอุ้ยกูหวานคอแรงเลย เขาก็ยังไม่หยุดที่จะเอาลูกตัวเองออกมาพูดนะคะ และถ้าใครวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ตามที่เขาพูดก็จะโกรธ เดี๋ยวกูฟ้อง เดี๋ยวกูฟ้องนะคะ เห็นไอ้ใหม่ชาละวันเอาไปทำคลิปว่าอีเถิกบอกอู้เนี่ย จะให้ทนายฟ้องแล้วส่งคลิปให้ทนายตามตามสะดวกมึงเลยนะ มึงจะทำเหี้ยทำหาอะไรเรื่องมึง <laughs> มึงทำไป มึงทำไปนะคะ นี่ก็ออกมานะคะ เอารูป ที่เอาลูกจับไปทำ เอ ไอ แล้วตัวเองก็มองว่าหล่อหล่อ ทีเนี้ยต้องการให้ลูกทำตัว เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาให้เหมือน เอ ไอ กูว่าไปกันใหญ่เลยนะคะ เขาบอกลูกคนเล็กเขาไม่มีปัญหา ลูกคนเล็กเขาพยายามที่จะทำผมทำเผ้าซื้อครีมมาบำรุงซื้อนู่นซื้อนี่คือพยายามบำรุงตัวเองให้เหมือน เอ ไอ คือหลงตามแม่ไปแล้ว ว่ากูหล่อแบบ เอ ไอ กูจะต้องทำให้เหมือนภาพ เอ ไอ นี่ก็เลยแต่ลูกคนโตเนี่ยไม่ทำอะไร ก็เลยพาลูกคนโตไปตัดผม แล้วบอกช่างว่าให้ตัดทรงนี้ นี่ขนาดลูกเขาขอนะว่าแม่อย่าทำเนี่ยนี่พยายาม แต่ก่อนเนี่ยเออมันทำภาพ เอ ไอ ให้เหมือนคนบางคน ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้กำลังทำลูกตัวเองทำคนให้เหมือนในภาพ เอ ไอ มีคนเยอะนะคะ ที่อยากจะเป็นคนนั้นคนนี้แล้วก็เอารูปไปให้ หมอดูว่าต้องการที่จะผ่าตัดให้มีหน้าตาแบบนี้แบบนี้ มีเยอะมากเลยนะ ที่คิดอย่างนั้น อีกหน่อยอาจจะถ้าพอมีเงิน เอฟ ซี อาจจะสนับสนุนให้ไปผ่าตรงนั้นตัดตรงนี้ให้นู่นให้นี่ให้เหมือนภาพใน เอ ไอ ให้ได้ มันไม่ใช่ความจริงค่ะ มันไม่ใช่โลกของความจริง แล้วทีนี้เอารูปนี้ไปให้ เขาตัดผมลูกแบบ เอ ไอ แล้วมาดูความจริงกันค่ะ อันนี้คือความจริงค่ะ เหมือนมากเลยเนาะ <laughs> ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> เหมือนมากเลย ที่สำคัญคือ นี่ถ้าเห็นรูปนี้ก่อนนะ เห็นหน้าปกก่อนไม่ได้เห็นรูปข้างในคลิปเนี่ย ดิฉันจะต้องคิดว่า มึงมึงเอาดอกเห็ดไปให้ช่างดูหรือเปล่าว่าต้องการผมทรงนี้ให้ลูก <laughs> ก็ออกมานั่งเล่าแก้ตัวแล้วก็มีความสุขสนุกสนานกับการบูลลี่ลูกตัวเอง <laughs> ดูบอกตรงดูติงต้องปัญญาอ่อนเลยอะ <laughs> แล้วแล้วเอามาแบบเนี้ย ไม่คิดว่าลูกจะโดนล้อโดนแกล้งอะไรหรือเปล่า เพราะตัวลูกเองก็ลูกก็บอกว่าลูกดู ลูกๆเขาคือเล่นโซเชียลอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเห็นน่ะ ดอกเห็ดบาน <laughs> ดอกเห็ดบานที่โคกหนองนา <laughs> เห็ดดอกนี้กูบอกเลยนะ ต้มยำเนี่ยนะแดกกันได้ทั้งนาจริงๆ อีเถิก มึงแน่ใจนะ ว่ามึงเอารูป เอ ไอ ของลูกชายไปให้ช่างดู มึงเอาเห็ดไปมากกว่า <laughs> เห็ดสด ตายแล้ว เดี๋ยวน้องก็จะโดนถูกเรียกว่าไอเห็ดสด <laughs> สดมากเลยอะ <laughs> โคตร ดูแล้ว ไม่ได้บูลลี่เด็กแต่มันดูปัญญาอ่อนจริงๆนะ มันไม่นงไม่เนิร์ดแล้วครับปัญญาอ่อนเห็นเห็นอุ้ยลูกฉันเป็นเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเนิร์ดเนิร์ดพ่องเนิร์ดแม่งดิ <laughs> ลูกมึงดูภาพนี้ออกมาดูปัญญาอ่อนมาก <laughs> คุณไม่ควรที่จะลูกคุณโตแล้วนะคุณยังเอามาทำอะไรแบบนี้อีกอะ่ะแล้วไม่คิดว่าลูกจะอายถึงขั้นคิดว่าจะให้ลูกทำตัวเหมือน เอ ไอ เฮ้ยคุณบ้าหรือเปล่าวะประสาทดีหรือเปล่ามันต้องโทษที่แม่เลยนะ หายไปสองวันอุ้ยลือกันว่าช่องอียานถูกปิดอียานเดี้ยงแล้วอียานปิวแล้วเดี๋ยวฉันเลยเอาหลักฐานมาให้ดูค่ะ ไม่มีการร้องเรียนเรื่องละเมิดไอ้ที่ร้องเรียนมาเนี่ยดิฉันแก้ได้หมดแล้วนะคะด้านหน้าเห็นไหมคะถ้ามันมีการเนี่ยมันจะต้องบอกออกมาว่าเรามีนั่นมีนี่อันนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดเถอะค่ะนะถึงจะมีร้องเรียนเข้ามาอีกดิฉันก็แก้ได้และไม่จำเป็นต้องไปจ้างใครแก้ คนพวกนี้แต่คุณอย่าลืมนะคะ การที่คุณร้องเรียนคนอื่นเขาบ่อยๆนะช่องคุณเนี่ยไปร้องเรียนเรื่องละเมิดละเมิดแล้วคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้คุณไม่ไปให้ถึงที่สุดคุณแค่ร้องเรียนคุณแค่ร้องเรียนทิ้งๆไว้กลั่นแกล้งเขาเท่านั้นเองเนี่ย ช่องคุณจะมีปัญหา ถูกมองว่าใช้ใช้ช่องในทางที่ผิดน่ะ คอยกลั่นแกล้งคอยอะไร คนอื่นเขาขนาดนี้ถึงกับมีการบอกว่าใครอยากให้ช่องมันปลิวยกมือขึ้นมาช่วยกันกดหัวใจนั่นนู่นนี่นะคะ คุณคุณใช้สิทธิ์แบบยังไงล่ะ คุณจะถูกมองว่าคุณใช้สิทธิ์เกินเหตุนะคะ คือใช้สิทธิ์ในทางที่ไม่ควร เพราะคุณร้องเรียนมากี่ครั้งแล้ว เพราะฉันตอบไปแล้วคุณก็ต้องต้องไปเอาหลักฐานว่าคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มาคุณก็ไม่เคยเอามาได้ กี่รอบแล้ว แต่คุณร้องเรียนเพียงเพื่อกลั่นแกล้งให้ช่องฉันชะงักไป อันเนี้ย เดี๋ยวคุณจะโดนเอง พอดีช่องของบูมเด้งขึ้นมากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็ปรากฏว่าบูมก็ไลฟ์สดขอบคุณ แอนแดนไกลที่ไปเยี่ยมเยือนถึงร้านไปสั่งอาหารไปอุดหนุนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ หมวยเมียของบูมก็มาบริการมา ดูแลอะไรอย่างดี ไอ้ขาหมูอาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเท่าที่เรารู้หมวยเนี่ยจะ สุภาพอ่อนโยนแล้วก็ take care ผู้ใหญ่ดี ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่ได้เข้าไป อาจจะไม่ได้คุยอะไรกับบูมหลังบ้านบ่อยๆ แต่คนที่คุยหลังบ้านด้วยบ่อยๆ ก็จะเป็นหมวยนะคะ เดี๋ยวก็จะหลงความอ่อนหวานความ เอาใจใส่ดูแลอ่อนโยนของหมวยเป็นเพื่อนคุย คนแก่ส่วนมากจะเหงานะคะ ในขณะที่เมียไอ้ขาหมูนี่เทียบกันไม่ได้จะค่อนข้างจะยิงยะโสแล้วก็คือกูเอาอย่างเดียวแต่กูไม่ไปคิดว่ากูกูกู คือต่างกันกับหมวยเยอะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนต่างกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหนึ่งถ้าแอนแดนไกลเงาเงาไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับหมวยบ่อยๆ ฟิวผ่านหน้าไอ้ขาหมูไปอย่างแน่นอน อันนี้แหละค่ะที่ดิฉันคิดจะเอามาให้ดูเพราะคุณรู้ว่ารถมึงเป็นของ ไม่ใช่ของมึงมึงไปแอบขอถ่ายคนข้างบ้านเอามาพิสูจน์หน่อยสิ คือถ้าถึงตอนนี้ยังไม่เชื่อกันก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นรถที่ใช้ ระบบ อะไรแบบนี้นะคะ พอเราขึ้นรถไปสตาร์ทปุ๊บมันจะต้องมีการลงทะเบียนไว้เป็น จีมง Gmail อะไรยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอที่ฉันเคยเล่าให้ฟังจำได้ไหมคะ ตอนที่ขึ้นครั้งแรกเราก็ไม่รู้เนาะรถเก่าเรามันก็ไม่ได้เป็นอะไรลักษณะแบบนี้ อันนี้พอนั่นปุ๊บมันก็สวัสดีคุณจงโค้ดยินดีต้อนรับกลับมาฉันก็ยังบอกเอาอุ้ยมึงสวัสดีแต่ผัวกูแล้วกูล่ะ นั่นก็คือว่า ในระบบของรถคันนี้คนที่เป็นเจ้าของรถก็คือผู้ชายคนนี้ที่ชื่อชองโครดกรองสตอง ถึงจะมีสิทธิ์ลงแล้วเวลาที่เขาจะต่ออุ้ยและนี่นะโอ้โห อีนี่มันดุด้วยนะ เวลาเราลงจากรถแล้วบางทีเราทิ้งโทรศัพท์ไว้เพราะเราเราตาม จี พี เอส อยู่เนี่ยนะคะเขาก็จะรีบบอกเลยนะว่า คุณยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปนะคุณจะทิ้งโทรศัพท์ไว้ในรถนะอะไรแบบนี้ ก็เป็นตลกมาก แล้วนางก็พูดมากนะ แต่พอช่วงไหนที่ขับยาวๆตรงๆนางก็จะไม่พูดอะไร <laughs> ก็เออมันน่าจะมีระบบที่ทำแบบว่า ถึงจะไม่ได้บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นช่วงตรง นางก็น่าจะชวนคุยบ้างเผื่อแล้วเมื่อย เป็นไงล่ะคะคุณพี่ คุณพี่เป็นไงคะ ชวนคุยชวนอะไรอย่างนี้เออเราจะได้ไม่ง่วง ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จริงๆดิฉันไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาอะไรหรอกแต่เห็นอุ้ยทุกคนมึงแน่จริง มึงแน่จริง มึงแน่จริง มึงแน่จริงพอเอาอะไรมาให้ดูแต่ละอย่าง แต่ก่อนเอารถมึงมาดูเอารถมึงพอเอารถให้ดูไม่ใช่รถมึงในมึงลองขับในรถซินั่งในรถซิอ่ะมีค่ะนั่งในรถค่ะ อ่ะอันนี้นั่งในรถเดี๋ยวก็จะบอกอีกต้องรถคนอื่นไม่ใช่ไม่ใช่รถออดี้ต้องเป็นรถในอย่างอื่นแน่นอนนะคะเพราะว่าเคยมีการเอารูปเอ่อรถเก่าของดิฉันมาอะไรทำนองนี้ซึ่งไปเอามาจาก Google Google Map อะนะคะ เอ่อรูปรถออดี้ไม่ไม่รู้ว่ามันปกติเราไม่ได้จอดหน้าบ้าน เอาจอดข้างในโรงรถ เพราะว่าขนาดมันเล็กหน่อยมันเข้าโรงรถได้แล้วมันก็เออสะดวกกว่าโดยเฉพาะหน้าหนาวถ้าจอดไว้ข้างนอกเนี่ยตื่นเช้ามาแม่งต้องขูดต้องขูดจะเอารถไหนต้องเสียเวลาขูดรถก่อนนะคะน้ำแข็งจับค่ะ อ่ะพวงมาลัยออดี้นะคะ อย่าบอกนะว่าอุ้ยมึงไปแอบถ่ายรถคนอื่นรถเขาจอดอยู่มึงไปจ้องถ่ายอะไรคือคือถ้าเอาให้ดูอย่างนี้แล้วก็ยังจะโกหกมึงโกหกก็แล้วแต่เถอะแล้วแต่นะครับดิฉันแค่เอามาเสริมให้มันได้แปดนาทีแล้วก็คือได้ทำมาหาแดกว่างั้นเถอะ